สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปันนะคะ ลักษณะของลายจะเป็นแบบนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไหมที่ครูใช้ในการสาธิตครั้งนี้จะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 เข็มที่ใช้ก็จะยังคงเป็นเข็มเบอร์ 1 ถึง 1.5 นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่โซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็แทงลงมานี้ ทำให้มันเป็นวงกลมโดยแทงมานี้นะคะ พันออกไปเลย ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็แทงลงไปพันขึ้นมา ได้2ห่วง แล้วก็ดึงออกไป นับ1นับ2นับ3 4 5 6 7 8 9 10 เราจะทำทั้งหมด 16 ครั้งนะคะ 11 12 13 14 15 16 เมื่อเราครบ 16 แล้ว เราก็แทงลงไปนี้ ดึงออกมา ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ แถวต่อมา เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็นับไป 1 2 3 4 ลงช่องที่4 โซ่5นับไป 1 2 3 4 ลงช่องที่4นะคะ โซ่ห้า 1 2 3 4 5นับไป1 2 3 4ลงช่องที่4โซ่ห้า 1 2 3 4 5นับไป1 2 3 4ลงช่องที่4มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ จะได้4 1 2 3 4นะคะ เราจะขึ้นแถวต่อไปให้เราล่นโซ่กัน1ครั้ง มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ โซ่3 1 2 3พอ1คอลงนี้1ครั้งหนึ่งนะคะนับไอ้ตรงโซ่3ด้วยก็เป็น2นะคะโซ่3พอ1คอลงช่องเดิมอีก1ครั้ง2ครั้งต่อมาโซ่3ค่ะ พอ1คอเราจะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้นะคะช่วงนี้ให้เราแทงลงไปพันขึ้นมาจะได้แบบนี้นะคะ โซ่2พอ1คอแทงลงไปอีกครั้งหนึ่งโซ่3ลงช่องถัดมานับ1นับ2โซ่3ลงช่องถัดมาลงช่องเดิมช่องเดิมนับ1นับ2โซ่3พอ1คอลงตรงนี้ลงช่วงนี้มันนะพออันนี้เราโซ่2คราวนี้โซ่3ลงนี้นะคะลงนี้นับ1นับ2โซ่3ลงช่องเดิมนับ1นับ2โซ่3ลงช่องนี้อันนี้โซ่แค่2ถ้าเราลงช่องตรงนี้นะถ้าเราทำขามันตรงนี้นะโซ่3ช่องถัดมา โซ่3ค่ะ อีก2ครั้ง ทีนี้เราจะจบด้วย นะคะเราจะจบด้วย โซ่3แล้วมันก็จะมีตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้โซ่2ลงช่องเดิม แล้วก็โซ่3นับไป1 2 3ลงช่องที่3ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะอันนี้คือลักษณะงานที่ได้ ต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราล่นโซ่ก่อนครั้งหนึ่ง โซ่3พอหนึ่งคอลงช่องนี้นะคะ นับโซ่3ไปด้วยก็เป็น2โซ่3พอ1คอ ลงช่องเดิมอีก2ครั้ง โซ่3พอ1คอลงนี้ นับ1นับ2ลงตรงกลางอีก2ครั้ง ข้างๆ2ครั้ง โซ่3นะคะเหมือนเดิมตรงนี้ นับ1นับ2โซ่3นับ1นับ2โซ่3แล้วเราก็มาลงตรงนี้ ข้างๆ2ครั้ง ตรงกลางนี้2ครั้ง ข้างๆอีก2ครั้ง โซ่3พอ1คอลงนี้ โซ่3พอ1คอลงข้างๆนี้ นับ1นับ2นับ1นับ2ลงข้างๆอีก2โซ่3พอ1คอลงตรงนี้ นับ1นับ2โซ่3นับ1นับ2โซ่3ลงข้างๆนี้ โซ่2อันนี้ผิดนะนี่ผิด เอาใหม่นะเอาใหม่ อันนี้ลง2อันนี้ก็ ลง2แล้วก็ย้ายมาลงข้างๆนี้2เราจะจบแถวด้วยโซ่3นับไป1 2 3ลงช่องที่3ดึงผ่านไปเลย นะคะลักษณะของแถวที่2เอ้ยแถวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4แถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแถวที่4ก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะขึ้นต้นแถวใหม่เราก็ต้องร่นโซ่ก่อน1ครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่3ลงเหมือนเดิม โซ่3คราวนี้โซ่3นะคะ แล้วก็ลงข้างๆนี้1ครั้ง แล้วก็ลงตรงช่องมัน ลงตรงหลักมันสินะคะ ลงทุกหลักเลย แล้วก็มาเพิ่มด้านข้างนี้1ครั้ง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ นะคะแล้วก็โซ่3มานี่เลย นับ1นับ2โซ่3นับ1นับ2โซ่3ลงข้างๆ1ครั้ง แล้วก็ลงตามหลักมัน เสร็จแล้วก็ลงข้างๆ1ครั้งนะคะแล้วก็โซ่3ลงตรงนี้เหมือนเดิม ลักษณะงานที่ได้ของแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะถักวนมานะ เราจะจบแถวด้วยโซ่3นะคะแล้วเราก็นับมา1 2 3ลักษณะของงานก็จะแบบนี้ นะคะเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วล้นโซ่1ครั้ง โซ่3พอ1คอลงเหมือนเดิม โซ่3พอ1คอ ลงเหมือนเดิม คราวนี้เราโซ่5ค่ะ ลงนี้ โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอเราล่นไป1ช่อง นะพอ1อันนี้โซ่5นะคะ เราล่นไปนับ1นับ2ให้เราลงช่องที่3 1 2ฟังใหม่นะอันนี้โซ่5นะคะแล้วก็ลงนี้โซ่5แล้วก็ล่นไป1ช่อง2ช่องลงช่องที่3ช่องต่อมาก็ลงตามหลักมัน นะคะเราจะลงให้มันได้5 1 2 3 4 5แล้วก็โซ่5ข้ามมาลงนี้ โซ่5พอ1ข้อ ลงนี่เหมือนเดิม โซ่3โซ่5ลงนี้1 2 3 4 5นับไป1 2 3ลงช่องที่3แล้วก็ลงหลักต่อมา ให้มันได้5หลัก นะคะแล้วก็โซ่5โซ่5 1 2 3 4 5ลักษณะงานของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ แถวนี้เราจะจบแถวด้วยโซ่5นะคะแล้วก็ลงตรงนี้เหมือนเดิม เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็ล่นแถวเหมือนเดิม ล่นโซ่สิ <laughs> ล่นโซ่เหมือนเดิม นะคะแล้วก็โซ่3ทำเหมือนเดิม โซ่5ค่ะ โซ่5เหมือนเดิม โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอ คราวนี้เราล่นมา1นะคะ พอ1คอลงหลักต่อมา เราจะลงแค่3แถวนี้เราจะลง3นะเมื่อครบ3แล้ว เราก็โซ่5ลงนี้ โซ่5โซ่5พอ1คอ นับ1นับ2โซ่5ค่ะ ลงนี้1 2 3 4 5ลงนี้1 2 3 4 5พอ1คอเว้นไป1ช่องนะคะ แล้วก็ลงมาอีก2หลัก โซ่5ลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ถักมานะคะถักวนมานะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่5นะคะ1 2 3 4 5นับเหมือนเดิม1 2 3 แล้วก็ ขึ้นแถวใหม่ เหมือนเดิม1 2 3 1 2 3 4 5โซ่5นะ1 2 3 4 5พอถึงตรงนี้นะคะให้ข้ามมาเลย อันนี้ก็ลงปกติ ลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะถักวนมานะ เราก็จะจบแถวด้วยโซ่5นะคะนับไป1 2 3ล็อกมันไว้สักนิดนึง นะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับลายดอกนี้ เรามาดูลักษณะของการต่อดอกนะคะการต่อดอกดอกแรกเราก็ต้องทำให้เป็นดอกที่สมบูรณ์ก่อนนะแล้วก็ดอกที่2เราจะทำให้มันสมบูรณ์ไม่ได้เพราะมันจะต่อไม่ได้ สำหรับดอกนี้นะคะเราก็ต่อมาสัก ด้านหนึ่ง ต่อมาด้านหนึ่งนะคะอันนี้เราก็ถักไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะโซ่หนึ่งหยิบไอ้ตัวที่จะต่อมา แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไปโซ่หนึ่งนะคะ หันกลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ โซ่สอง แบบนี้ โซ่สอง โซ่สอง เราจะต่อด้วยโซ่สองนะคะเราจะทำสลับไปสลับมาแบบนี้ โซ่สอง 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 อันนี้คือลักษณะของการต่อดอกนะคะ ก็จะเชื่อมแบบนี้ ลักษณะของการเชื่อมก็จะเชื่อมด้วยโซ่ แล้วเราก็กลับมาทำด้านที่ไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ซะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการต่อดอกดอกนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ